เอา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 ดูดูดูโอ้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 ลุกครับลุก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  โอ้ งาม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 ครับตัวนี้ สาม สอง หนึ่งไป โอ้
อำเภอรัตนบุรีธรรมาถึงแล้ว
สวัสดีครับผม นี่ครับพาพี่พน้องมา เที่ยวบุญบั้งไฟครับ ประเพณีครับงานประเพณีบุญบั้งไฟครับของตำบลเบิด อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ
รัตนบุรีนะครับ
คุณพี่น้องครับฐานจุดทอสามครับบั้งไฟตรงนี้บั้งไฟหมื่นเด้อครับเด้อ บั้งไฟหมื่นครับ คลิปที่แล้วที่ผ่านมาครับไปเบิ่งโนนอะไรครับบั้งไฟจุดหัวทอสามเหมือนกันครับ แต่แต่ตำบลเบิดนี่จะ จุดทางโตดครับ ทอสามเหมือนกันบั้งไฟหมื่นครับ เป็นงาน ประเพณีประจำปีครับ บั้งไฟ องค์การบริหารส่วนตำบลเบิด จัดขึ้นมาครับ นี่ครับ บั้งไฟครับที่ไปรับมาเมื่อวานนี่ครับ
หางพันหนึ่งเอาหมู
ทอสามครับสองบัง
หางพันหนึ่งตอนนี้ยายล่ามาแล้วฮะ
ตอนนี้กำลังโสเลครับ เสียงดังเลยนะครับเด้อนะครับ
ให้ยายลาไป
โอ้ยมาหายกว่างานบุญงานวัด งานบุญไฟประจำปีครับ
ผมโมโหในจุดนี้ไงแต่ว่าผมออกไปแล้วฮะเราผมไม่มีเงินเงินลง
งานบุญไฟด้วยครับพี่น้องนี่ครับเป็นงานวัดด้วยครับนี่ โอ้ยมีของเด่นให้เด็กน้อยนะครับพี่น้องนี่ เห็นมวลยังคักเลยครับนี่ มาคักแล้วครับพี่น้องครับนี่ เออ คุณครับ เด็กน้อยกระโดดเล่นต้องตั้งตั้งตั้งเออมวนคักครับนี่ พาพี่น้องมาเบิ่งครับ ยิงปืนครับ คืองานเล่นวัดเลยพี่น้องมีทุกอย่างครับงานบุญไฟครับนี่ ปืนครับ บั้งไฟก็จุดไปแล้วครับสองบั้งครับแต่นาซักบริไทยนะครับ ไฟกำลัง ล่างกำลัง แต่ละข่ายก็มากำลังมามาถึงครับแล้วก็กำลังล่างกำลังแต่งหางแต่งโตอยู่ รอสักพักหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ราคาแปดสิบเท่านั้นแล้วบาง
นี่ครับ พี่น้อง บั้งไฟนี่มาจาก บ้านบ้านโน่นบ้าน
บ้านโน่น
บ้านโน่นบ้าน
โนนน้อย
บ้านโน่นน้อยบ้านตำบลเบิดเห็นบ่ นี่ครับ มาซอย งานแบบประเพณีประจำปีครับ นี่จุดหัวเพิ่นว่า ทอสาม นี่พี่น้อง หน้าฐานแปดสิบบ่
ครับ ราคาแปดสิบเท่านั้นแหละครับ
อืม ผมไปเบิ่งโน่นอะไรก็อยู่ประมาณ นี่ครับ มองเจ้าของบั้งไฟครับนี่
โอ้ยบ่แม่น
มาจากไสครับนี่ครับ
บ้านโนนครับบ้านโนนครับ
บ้านโน่นเนาะ บ้านโน่นครับบั้งไฟส่งเขามา ซอยงานเพิ่นเนาะ
ซอยครับ งานประเพณีครับ
อืมมาประเพณีตำบลเบิดเฮาเนาะ
ครับผม
มั่นใจว่ามามามื้อนี้
โอ้ ก็ บ่หลายครับแปดสิบเพียงครับ
แปดสิบเนาะบั้งไฟ
ครับ
นี่ครับพี่น้องบั้งไฟจูดหัวเลยครับประมาณจุด
ดูดหัว ครับ
จูดหัวครับมันก็อยู่ราคานี่นะครับสิบยี่เนาะ
ครับผม
แต่ก็เขาก็ได้ราคาต่ำแล้วยังดีเนาะ
ครับ
แต่แต่ สถานการณ์อยู่หน้าฐานเนาะ
ครับแล้วแต่เซียนยักษ์
ขอให้โชคดีนะครับเด้อ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ครับผมครับ
สำนันจบ
นี่ครับ บั้งไฟ อิสานบ้านบะฮีครับ เขาไปเบิ่งเลยครับมื้ออื่นผมสิลงตอนแรกครับ
เออบ่ยูทูบนี่เขาคนเบิ่งหลายนะ
นี่ครับ
บั้งไฟ
อันนี้ของมาจาก
โบราณ
หนองหลวงบ่ครับ
ไอ้
ใช่ร่อง
ใช่ร่อง
ใส่ร่องน้องไง
หนองไงครับโอ้ ผมไปถ่ายอยู่
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ไปจูดแล้ว
นนนะนนอะไรก็นะคุณคุณคุณอยู่นี่ครับ
เขตรัตนะเด้อนี่
นี่ครับ
เออกันรัตนานี่แหละ
จุดหัวครับพี่น้อง ส่งเขามาประกวดครับซอย
เอามาเบิดเลยไปหนึ่ง
ตำบลเบิดเฮ้าครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังล่างเนาะ
กำลังกินเงี้ยขนวนแล้วล่ะ
กันบ่มีนั่น
อยู่หน้าฐานเท่าไหร่ครับนี่
แข็ง
ท่านหูแล้ว
สิบยี่สิบ
ประมาณ
สิบยี่สิบเนาะ มองไฟรุ่น <laughs> แต่แต่ตลาดหุ่นแม่นบ่
แต่หน้าฐานเส้นยังเขาดอก
หน้าฐาน รุ่นครับ
เขาเดี๋ยวก็จะไปไล่ทางหาก
นี่ครับ ไฟลูกครับทอสาม จุดหัว นี่ครับมาลุ้นกันต้นจุดครับพี่น้อง
โบราณเนาะโบราณแท้
ไฟโบราณครับหายากครับสมือบ่สิบ่เห็นนะครับ สิมี อาทิตย์ที่แล้วโน่นอะไรครับมานี่ตำบลเบิดอีก บ้านหนึ่งครับ อีกตำบลหนึ่งครับ
ปีหน้าจะคอยว่ากันใหม่เนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเวลาจุดตอนเราขึ้นห้านเวลาจุดอ่ะ
อืมครับ
เอ้ยมึงดองเฮากัน
มันจะเป็นยังไง
ครับ โชคดีครับทุกคนทุกคน
อ่า
มันมัน
เดี๋ยวนี้ก็เจ้าน้อยเขาเงี้ยจะนวลแล้ว
ขึ้นฐานเลยมันบอกผมจะไปถ่ายอยู่ฐานเนี่ย
เออเดี๋ยวถ่ายอยู่กำลังเงี้ยขนวนเออ
ครับพี่น้องตัวนี้ วิธีการแยกขนวนครับนี่ให้เบิ้งครับ นี่ครับต้องมีประสบการณ์ครับ
เอออยู่ทางซ้ายมือมึงมามึงก็เห็นติดเปนางอยู่ดอก
ในการเฮ็ด นี่ครับ
เคยมีนะมีแต่บังไฟจุดดากช็อตซื่อๆแล้วก็
ในห่วยในห่วยเขาเลยในห่วยเขาเลย
เขาบ่ได้บ่ได้มีขนวนจุดตัวนี้เขาจุดทั้งหัวเนาะ
อืม ครับครับ
เออบ่แม่นบังไฟจุดดาก
เออที่เขาเห็ดมอง
บ่แม่นบังไฟช็อตเนาะ
นั่นแหละมองเที่ยวนั่น
แม่น
บังไฟจุดทั้งหัว
ยังท่องเที่ยวเลย
ลงล่าง
เออถูกต้องถูกต้องแล้วบ้านแครอท
เวลาแยกขนวนครับนี่
ขนวนเข้าไปแล้ว
โอ้ยขี่เขามามึงก็เห็นหาดบังไฟเลยแหละใต้เอ้ย
ขนวนที่ออกมาแล้ว
มาเห็นเอาไว้เขามาเลย
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
โอ้แมนแมนก็ไฟก็ไฟใช่ก็ไฟ
โยกโยกเก็บหน่อยมันขี้แหนน้อยนึงละ
เออเออนั่นแหละก็ไฟแหละซ่าอยู่นี่แหละก็ไฟเลย
มา
มาเลยมาเลย ดีเลย
โอเคแล้ว ต้องวัดบึง เอาไปบอลจำลอง
ให้หมอนดิ
มันได้บอล
เอาซอยให้เอาแบ่งลอยมาเรียกอ่ะ
เอาหนามึง ย่างมันหน่อย คนที่อยู่เกิดกำลังเขา
แต่ว่าเรียกไปเดียวเดี๋ยวหาไป
เรียกไปเดียวนะ
นี่ครับวิธี ที่คำนวณจุดหัวครับ ต้องมีฝีมือและประสบการณ์
ร้อยสิบ อดใจเล่นเอา
ไปได้
ไล่
ห้องไว้
บังไฟสีเขียวนี่แหละ
มันก็ ดิ้งเรื่อง
นมบ้านโนนน้อย
แต่ กูเห็นไฟกูก็เคยใส่ย่าง ที่ต้องกูรู้เก่า กูเห็นไฟ เป็นห่างอย่างเดียวแค่มันจบ
ขึ้นจุดอะพี่น้องกำลัง ลง โอ้พี่น้อง โอ้ซอสองวันนี้ ฮะ ซอสาม ฟาด
ต้องห่วงแล้วซอสาม อืม
สามเมตรมันบอกหัน เสียงมันแห้งกว่าอันนี้เนาะ
ซอสามครับนี่
เบี้ยครับเบี้ย
เดี๋ยวรอบหลังมันอาจจะมีครับ
แม่นอาจจะมีเผื่อกูจ้างเองโม
ผมคือใจอยู่ว่ายาสูบที่มีผมเลือกบ่ซื้อไง
ขึ้นฐานแล้วพี่น้อง
ผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์ผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์
พร้อมแล้วครับพร้อมขึ้นฐานจุดแล้วครับ อ่าโชคดีครับโชคดีโชคมัน อ่าแล้วครับไปหน้าฐานแล้วครับ
เอ๊ะไปทางพี่หรอ
เนี่ยครับ
แบบของไฟคือผู้หันหนา
อวยบ่ทันได้
นี่ครับ ตามไปหน้าฐานเลยพี่น้อง นี่ครับอีกสี่บังครับ จุดหัวครับ ประเพณี
ไอ้คนมันเนี่ยมันก็ใส่หลังเกลือเพื่อเถื่อน
สาประเพณีไว้ครับสมัยก่อนฮะกระจูดหัวแบบนี้แหละครับ
คนยันเนี่ย ไม่เห็นเลยเห็นแต่เองเป็นเมื่อจะด้น
มาด้นหรอได้น้ำหาบ่เห็นไหม
ไฟหลายหลายครับมื้อนี้ครับทั้งจุด ทอสามจุดหัวจุดดากครับ นี่ครับ ครับโอ้ งานประเพณีประจำปีครับตำบลเบิดอำเภอรัตนบุรีครับนี่ ของก็ขายหลายหลายครับนี่ เยอะแยะไปหมดแล้วครับนี่ ถึงทุเรียนก็มีครับ โอ้ช่วงนี้ก็แดดแห้งครับนี่ครับทุเรียนครับ หมอนทองครับนี่มาจากจันทร์ครับร้อยห้าสิบต่อโลครับ ไปหน้าฐานนำกันครับพี่น้อง นี่ครับ ขึ้นฐานเรียบร้อยแล้วครับนี่ <laughs> นี่ครับ ไว้จุดหัวครับ
ความเต็มลำ ร้อยสามสิบพัน ยังหกสิบของว่า สองร้อยแปดสิบคะแนน เป็นว่าการคุณอยู่ทางไหนพอดีชุดทั้งคุณก่อนเป็นว่า อ่ะรับทราบรับทราบครับผมแต่ระวังสายไฟนะเพื่อนครับนั่น เออที่คุณอยู่ที่ฐานนะระวังสายไฟนะครับ สายไฟบางบางอันบางที่ท่านแจ้งมานะครับบอกมาว่าบางที่มันจะพ่วงใส่หากันนะนะ เออพ่วงใส่หากัน นะครับ อยู่ที่ธงครับเห็นเป็นว่าตึงธงตึงธงเออเอา หัวสีน้ำเงิน
ตอนนี้นาฐาน
ไปเลย
ตลาดทุนนาฐานครับกำลังวุ่นวายแล้วครับนี่
ทางหัวครับ นั่นคือพลังลมครับท่านครับ
นี่ครับ ตลาดตลาดนาฐานครับตลาดทุน
เออนั่นคือพลังลม ส่วน ของน้อย
ราคาอยู่ที่
ทอสอง
สิบ
ที่อยู่ทางซ้ายมือ
ยี่สิบครับ ร้อยร้อยสิบ
ถ้าแนมจากทางกองในการตรงนี้
ร้อยสิบร้อยยี่สิบครับ
นั่นคือการเหลือสิบสี่ครับ เราสามเราเน้นเรื่องความปลอดภัยนะครับ
ของไฟบางนี้ครับ
ขอไป
ทีมงานพลังนมครับ
ไปที่ เรด้าหมานครับเชิญครับ ขอบคุณยายนะครับ
กำลังตรงแนงกำลังยก
เอาฐานปูนนะครับ ไฟโบราณ
เอา
เป็นทีมงานพลังหนุ่มนะครับ ธงแดงยกธงเขียวขึ้น ขอให้ทีมงานพลังหนุ่มจงโชคดีสามสองหนึ่งไป เป็นบั้งไฟโบราณนะครับ ขาบอกว่า สิบกิโล ขาบอกเงาะ อ่าเริ่มที่เขา ไปลูกดันไปดันไป ไปได้นะครับ ไฟโบราณสวยงามเสียเหลือเกิน หัวแรกกันผ่านแล้วละ สวยงามเสียเหลือเกินนะครับบางนี้เป็นบั้งไฟโบราณ โยกออกทางด้าน ขวา สุดยอดคือการอีกบางหนึ่งบั้งไฟโบราณ ไปหวยหนึ่งรอบสองรอบ สวยงามมากๆ วันติดตามโปรยปลาย ลากไปลูกลากไป
ผลงานก็ล่ำฝากพิเศษ
หกสิบพันไป
สวย
ใจยาวเสียเหลือเกิน
กับเขาแซ่บแซ่บเพราะอยากจะย่อดงเลย
ลากไปลูกลากไป
วันนี้ขอบคุณ
นวลเสียเหลือเกิน เบาดีนะครับเบาดีเบาดี เก้าสิบพันไป เบาดีเบาดี
เป้าของเขาสุดยอดเลยครับ
ติดตามกับพี่กำนัน
โอ้ราคาสูงเลย
เริ่มไปยกห้า ตามลงมา ร้อยเจ็ดสิบคะแนน จะบอกพี่บอกน้อง
นี่ครับประเพณีครับประเพณีประจำปีก็ต้องมีการเล่นแบบนี้นะครับนี่
อยู่ใต้ควนง่ายอยู่ใต้ควน
นี่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบพันไป
มวนคักพี่น้อง
ใต้ควน
เออ
ยังคงสิ่งคงว่านะ
มีแบบตัวอย่าง
เป็นไป หาเงินสุดยอดนะครับ
มึงครับ พี่น้องมึงครับนี่
การเผาลงโต หัวตอนคงสิ่งคงว่า ดูดนมสิบแปดพัน
<laughs>